แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับข้อมูลดีๆค่ะสำหรับการพัฒนาตัวเองเป็นหัวหน้าคนกับคุณสมบัติที่เราได้บอกไปหลายๆข้อ
อืม
และยังไม่จบเพียงเท่านั้น
โอ้โฮ ไอ้ข้อนี้นี่คือสำคัญมาก เพราะว่า เอ่อ ข้อถัดมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอันนี้แหละ มันจะเป็นเรื่องของการที่ว่าต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทัศนคติบางอย่าง เขาบอกว่าคนที่พร้อมจะเป็นหัวหน้าคน หรือว่าคนที่พร้อมจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ตอนนั้นจะเริ่มคิดถึงคุณภาพมากกว่าปริมาณ ถามว่าเพราะอะไร เขาบอกว่าการทำงานเนี่ย เอ่อ เมื่อ เมื่อคุณได้รับงานมาแน่นอนคือสิ่งที่ต้องทำก็คือทำงาน ทำอย่างไรทำงานให้เสร็จ อ่า คราวนี้คือทำงานให้เสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า สิ่งที่คุณต้องก้าวขึ้นมาต่อก็คือว่าทำยังไงถึงจะให้เสร็จมากขึ้นกว่าเดิม ภายในจำนวนระยะเวลาเท่าเดิม อ่า เช่นง่ายๆนะ ถ้าเกิดช่างบางคนบอกว่าเนี่ยคือสั่งมีการจัดเตรียมทีมงานแล้วก็ไปติดตั้งจานเนี่ย อาจจะวันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสักสามราย อ่า พอมา พอมาครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ยังได้สามรายอยู่ พอมาเดือนที่สอง เริ่มมีความชำนาญมากขึ้น ตัวของทีมเนี้ยน่าจะได้ประมาณสักสี่รายหรือห้าราย แต่เขาบอกว่าแล้วเมื่อ เมื่อถึงจุดไหนที่ ที่มองว่าคนบางคนจะมีศักยภาพในการขึ้นก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้า หรือพร้อมจะไปทำงานที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการเอง เขาบอกว่าเมื่อวันที่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณมาถึงสามถึงสี่ถึงห้าคุณดีใจกับมันนะ และคุณก็มาตระหนักว่าคุณไปคิดใหม่ว่าไอ้ตรงที่คุณสามอ่ะมันเป็นสามที่มีคุณภาพ ถ้าแปลงง่ายๆคือสามที่ทำให้ลูกค้าแต่ละบ้านเนี่ยประทับใจหรือเปล่า ถ้าเราสามารถสร้างให้ลูกค้าประทับใจได้ อย่างที่บอกบางทีเราไปเขาเขาซื้อสินค้าเรา เราไปติดตั้งให้เขาตามหน้าที่ บางคนนี่เห็นไหมช่างบางคนบริการดีขนาดที่ว่าสุดท้ายลูกค้าต้องขอบคุณ ลูกค้าอาจจะซื้อไม่ได้ซื้อก็อาจจะถ้าเกิดไปตามไร่ตามสวนอาจจะมีผลไม้ผลไม้ยกมาให้อะไรเงี้ย แสดงว่าคือคุณต้องทำอะไรบางอย่างให้เขาเนี่ยประทับใจ ฉะนั้นคือคนที่เป็นอะไรคนทำงานนะ จะต้องมองก่อนทำยังไงให้เสร็จ เสร็จแล้วเนี่ยคือให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่พอเป็นหัวหน้างานปุ๊บจะเริ่มมองแล้วการมี productive เนี่ยมีไหมมี แต่จะมี productive ยังไงให้มี quality หรือว่าให้มีคุณภาพเนี่ยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเมื่อเมื่อคุณทำอย่างนี้เนี่ยการสร้างงานที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะหมายถึงว่าคือคุณเอาใจใส่ในตัวชิ้นงานเนี่ยโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งระลึกว่าเนี่ยเออต้องทำต้องทำต้องทำแต่รู้สึกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าอยากทำสองเนี่ยคือการทำให้คนการการอยู่ในโครงสร้างของการทำงานในการค้าเนี่ยการค้าทุกชนิดเกี่ยวข้องกับคนทั้งหมด ฉะนั้นคือเมื่อเราจะไปเจอลูกค้าเนี่ยลูกค้านะมีหน้าที่อย่างเดียวคือเขาต้องเขาเรียกว่าอะไรคุณต้องสิ่งที่คุณควรจะคาดหวังนะคุณจะคาดหวังว่าเมื่อคุณได้ส่งมอบสินค้าไปให้เขาแล้วลูกค้ามีรอยยิ้มที่ชื่นใจแล้วก็รู้สึกดีกับการที่คุณมาหาเขาที่บ้านจริงๆซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่บางทีอาจจะยังจับต้องไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำได้เนี่ยเนี่ย mindset ของคนที่เป็นหัวหน้ากับ mindset ของคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยต่างกันแค่นี้เอง หัวหน้าต้องการคุณภาพบวกกับปริมาณแต่ลูกน้องเนี่ยคือมองก่อนว่าทำยังไงให้เสร็จ
ค่ะ อืม
อ่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราเราสามารถคิดใหม่หรือช่างบางคนนะถามตัวเองเลยว่าจริงๆตอนนี้ที่ว่าทำงานอยู่คุณคิดว่าอะไรถ้าคุณตื่นมาคุณบอกว่าเนี่ยวันนี้มีอยู่ประมาณห้างานอืมแล้วจะทำให้เสร็จยังไงไอ้นี่นี่คืออ่าเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดถามใหม่ว่าเนี่ยวันนี้ห้างานมาเนี่ยดูจากรูปการแล้วการไปตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ยมันมีเอ่อ เอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือสถานที่ที่เขาจะไปติดตั้งเนี่ยเผอิญว่ามีข่าวสารเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องกันอยู่เนี่ยเขาควรจะเตรียมตัวเรื่องเอาข่าวสารพวกนี้ไปคุยให้ช่างตรงนั้นฟังเอ้ยไปคุยให้ลูกค้าฟังเนี่ยยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาทำเพิ่มเติมอย่างนี้นะแสดงว่าเนี่ยเขากำลังมองแล้วว่าเขาจะส่งมอบงานเนี่ยเหมือนกับส่งให้มีส่งสินค้าแล้วให้ให้ให้สร้างความสุขด้วยอ่ะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยคือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ช่างต้องไปถามตัวเอง
อืม ตัวอย่างที่ยกมาเป็นเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ยคงเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือการติดตั้งจานดาวเทียมแทบจะทุกหลังคาเรือนอยู่แล้วแหละ ในเรื่องของการแข่งขันเองการติดตั้งที่เน้นปริมาณเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
นะคะแต่เพื่อนช่างควรที่จะปรับมาเป็นการติดตั้งที่เน้นคุณภาพในแต่ละบ้านมากกว่านะคะอย่างเช่นเพื่อนช่างที่เราเคยไปเกาะติดช่างเขาบอกว่าในการทำธุรกิจของเขาเนี่ยในวันหนึ่งขอให้มีลูกค้าเพิ่มแค่หนึ่งรายก็พอแล้ว
อืม
และหนึ่งรายนั้นเนี่ยคือคนที่เราสามารถสร้างความประทับใจให้เขาและเขาเป็นลูกค้าต่อเนื่องของเราไปอย่างยาวนานตรงนี้ก็น่าที่จะเป็นมุมมองที่ดีนะคะซึ่งให้เห็นภาพชัดเจนเกี่ยวกับการที่เราจะเป็นหัวหน้าคนเนี่ยเราควรที่จะทำอย่างไรให้มันมีคุณภาพมากกว่าที่เราจะไปเน้นแข่งขันในเรื่องของปริมาณอย่างเดียว
ใช่ ใช่แล้วก็สิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เอ่อการขายจานดาวเทียมณวันนี้ก็คงต้องบอกอีกครั้งหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปบอกช่างหรือเราไม่จำเป็นต้องไปบอกลูกค้าว่าช่องมีกี่ช่อง
ค่ะ
เขารู้ว่าโอ้โหมีเป็นร้อยช่องสองร้อยช่องแล้วก็เราก็คงไม่จำไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาว่าจานเราเนี่ยมันรับสัญญาณได้ดีมีน้อยต่ำมีอะไรเนี่ยคือลูกค้าไม่สนใจหรอก
ค่ะ
ลูกค้าเขามองแค่ว่าคือคุณติดจานให้เสร็จๆเนี่ยลงมาเนี่ยนะ สายเนี่ยเดินให้เรียบร้อยอย่าไปทำให้บ้านเขากลายเป็นตุ๊กแก
อืม ค่ะ
แล้วลงมาปุ๊บเนี่ยเปิดมาปุ๊บแล้วมันชาร์จชาร์จเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเปิดไปเปิดมาเนี่ยดูแล้วมันก็คือปกติไม่แฮงก์จริงๆแล้วคือคนเนี่ยเขาดูกันแค่นี้แต่อย่างที่บอกก็คือเมื่อคุณไปเนี่ยแล้วสามารถที่จะให้ข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมแล้วอย่างที่บอกตั้งเป้าหมายไว้เลยทำให้ลูกค้าคนนี้ประทับใจให้ได้
ค่ะ
ด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปนวดฝ่าเท้าให้เขาผมพี่ผมเรียนนวดแผนโบราณมาอันนี้อย่างนี้ก็ไม่เกี่ยวอันนี้ก็เกินไปเราอ่ะเราขายของชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะเราก็ทำให้เขานี่รู้สึกว่า
ค่ะ
บางอย่างอาจจะไม่มีในคู่มือ หรือบางอย่างคนไทยไม่ชอบอ่านคู่มือ
ค่ะ
บอกเขา พอบอกเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยบอกพี่เรื่องเนี้ยมันมีมันมีเขาเรียกว่ามีมีมีทริคมีทิปนิดหน่อยนะถ้าเกิดพี่ทำได้ปั๊บนะโอ้โหพี่จะยืดอายุการใช้งานเนี่ยได้อย่างมหาศาล
อือฮึ อืม
เขาฟังปุ๊บเออดีนะที่มาบอก
ค่ะ
หรือสมมติบอกใหม่บอกถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ใช่เป็นอะไรอะไม่ใช่เป็นช่างติดตั้ง
ค่ะ
เป็นพนักงานขายสินค้าทั่วไปนี่สังเกตไหมเราเราเราจะเราเราควรจะต้องบอกฟังก์ชันการใช้งานหลักๆของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปแต่ถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าเนี่ยพี่ปกตินะเนี่ยรุ่นที่พี่ซื้อมาเนี่ยเผอิญว่าไอ้โมไอ้ตัวไอ้ตัวมอเตอร์เนี่ยมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งมอเตอร์รุ่นนี้ผมบอกได้เลยนะนี่แล้วคือประสิทธิภาพดีมาก แล้วถ้าเกิดพี่ทำให้อยากจะให้มันอยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะพี่ใช้วิธีการปิดเปิดอย่างนี้
อืม ๆ
พอเราฟังปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
เราจะรู้สึกไงว่าเนี่ยเฮ้ยมันเข้ากับตัวเราเองมากเลยเพราะว่าอะไรเราต้องการซื้อมาแล้วให้มันอยู่ได้นานนานที่สุดเนี่ย
อืม ค่ะ
ช่างคนนี้ไม่ได้บอกเลยว่าเนี่ยพี่จะต้องใช้ฟังก์ชันอะไรบ้างไม่บอกอยากให้อยู่นานใช่ไหมพี่ทำอย่างนี้
อืม ค่ะ
ลูกค้าคนนี้ก็จะจำเรื่องนี้พอจำเรื่องนี้แล้วเวลาทำทุกครั้งนะ
อืม
เวลาพอปิดอย่างนี้ทุกครั้งนะจะนึกถึงโอ้โหช่างคนนี้มันดีจริงๆเลย
<chuckles>
เห็นไหมคราวนี้
ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะได้สะสมทุนเข้าไปในตัวเองแล้ว
อือฮึ
อ่าแล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมโลกมันกลมครับมาถึงวันหนึ่งนะมันจะมี แน่นอนนะมันจะมีเหมือนกับว่าเออ เราเราสังเกตมันมีคนเขียนอีเมลมาชมสาขาบอกโอ้ขอชมเชยสาขานี้เพราะว่าสาขานี้เนี่ยมีอย่างนี้บางคนนี่ถึงกับระบุชื่อเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือรู้จัก มองไงแล้วเห็นชื่อนามสกุลก็เลยบอกเนี่ยสาขานี้มีคุณนี่เป็นผู้จัดการอยู่เนี่ยโอ้ขอชื่นชมคือเราเรามาอ่านปุ๊บนะ
อืม ค่ะ
มันมันน่าชื่นใจแทนเพราะว่าหรือเปล่าจริงๆอ่ะพูดพูดนะ เขาซื้อของเราเขาเอาของมาเขาเรียกว่ามาเคลมใช่ไหมแสดงว่าของเขามีปัญหา
ค่ะ อืม
แต่เขาไม่เขาเขาไม่อารมณ์เสีย
ค่ะ
แล้วการที่เขามาหาเราเนี่ยเราโอเคเราการที่เราจะอะไรอ่ะการที่เราจะเปลี่ยนบอร์ดการที่เราจะสลับของของใหม่ไปให้เขาเนี่ยมันเป็นหน้าที่เรานะ
ใช่
แต่เนี่ยผู้ชายคนนั้นหรือผู้จัดการสาขานั้นเขาทำได้มากกว่านั้น
อืม
ก็คือเขาสามารถที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเนี่ยแหมดีจังเลยที่ได้มากินกาแฟที่สาขานี้และคุยกับผู้จัดการคนนี้เออเนี่ยฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดเราเรามีอย่างนี้เมื่อไหร่ปั๊บนะคุณเชื่อไหมไม่มันไม่นานอ่ะสักพักเราสามารถที่จะอะไรอ่ะเราถ้าเกิดเราเป็นลูกน้องอยู่เราสามารถจะกล้าเป็นหัวหน้าได้แต่คือฟังแล้วเนี่ย
<chuckles> ค่ะ อืม
คนที่เป็นตัวแทนอ่าที่มีลูกน้องเยอะๆนะ
ค่ะ
ก็อย่าไปตกใจนะว่าเดี๋ยว
<chuckles>
แหมลูกลูกน้อง
ทุกคนอยากเป็นหัวหน้ากันหมด <chuckles>
เออเดี๋ยวลูกน้องมาดูรายการพี่แชร์หมดปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าเนี่ยต่อไปหาลูกน้องไม่ได้แล้ว
<chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่นะ พวกเราสังเกตไหมคนที่อยู่กับเรานานๆเนี่ยบางทีไม่ได้เป็นเรื่องอย่างอื่นนะบางทีเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆนี่สังเกตไหมบางคนเราไปเจอช่างหลายคนหลายร้านหลายร้านค้าที่ว่ามีเขาเรียกว่ามีมีมือขวาเขา
ค่ะ
มือขวาคนนี้อยู่มาสิบยี่สิบปีไม่ยอมออก
ค่ะ อืม ๆ
ไม่รู้ว่าแกไม่มีที่ไปหรือว่าอะไรนะแต่ว่า
<chuckles>
มีสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยว่าอ๋อคนคนนี้เขาทำงานมาเนี่ยจนกระทั่งเขารู้สึกกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์กรนั้นๆแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องไปห่วงสังเกตไหมคนยิ่งห่วงว่าไอเนี่ยจะออก
อือ ๆ ๆ
มันออกจริง
เขาออก <laughs> รอย passion ไง
มันออกจริงเลย แล้วแม่งออกแบบว่าออกไม่ดีด้วยนะ
ค่ะ
ออกแบบไม่ตั้งตัวด้วยแต่ถ้าเกิดเราเราบอกว่าเนี่ยเฮ้ย
อืม
ตั้งใจทำนะเนี่ยมีหลักอย่างนี้เลยนะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเองต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเองให้ได้เองต้องออกมาเป็นทำเองไม่ไปอ่ะผมไม่กล้าไปเพราะว่าผมอยู่กับพี่ผมสบายแล้วผมกลัวมันเป็นอย่างนี้จริงๆนั่นคือคือคนที่คนที่ฟังอยู่นะถ้าเกิดว่าเป็นลูกน้องเขาเนี่ยรู้แล้วนะว่าจะต้องพัฒนายังไง
ค่ะ อือๆๆ <laughs> อืม ค่ะ
แต่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคุณฟังให้ดีเนี่ยนี่คือแนวทางในการที่จะประเมินเขา
อืม
ว่าต่อไปเนี่ยเวลาคุณจะให้รางวัลเขาคุณจะประเมินเขาว่าดีไม่ดีเนี่ยบางทีอย่ามองด้วยสายตาหรือว่ามองจากความรู้สึก
ค่ะ
ต้องมองจากเรื่องพวกนี้เป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณอย่าลืมนะคนไหนพร้อมไม่พร้อมเนี่ยที่จะโปรโมทเขาขึ้นมาเนี่ยคุณก็ดูสิว่าเขาทำอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาทำนะไม่ยากเลยครับนั่นน่ะคือคนที่คุณสามารถที่จะวางใจเขาต่อได้
อืม แต่สิ่งที่พี่แชร์พูดมานะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าวันนี้เนี่ย ถ้าคุณสร้างบางสิ่งบางอย่างสำหรับคนนั้น แล้วก็ให้เขาอยู่กับเราเป็นครอบครัวเดียวกับเราในความรู้สึกที่แบบว่าเป็นองค์กรเดียวกันเนี่ย ที่แบบว่ารักกันก็น่าจะเป็นเรื่องดี ๆ เหมือนกัน
ใช่แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นเรื่องที่พี่คิดว่าเอาคัดมาให้ทางพวกเราที่เป็นเพื่อนช่างฟังแต่แน่นอนนะครับคือสิ่งสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เรา เราเขาบอกว่ามีแค่เรื่องเดียวนะที่ที่มันจะเกิดผลก็คือว่า คุณต้องถามตัวคุณเองอย่างอย่างซื่อสัตย์ ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ถามตัวเอง ทบทวนเรื่องพวกนี้ มันเป็นการยากมากที่จะวัดว่าจริงๆแล้วคือคุณคิดยังไงทุกคนน่ะคิดอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทอยากจะมีเงินล้นฟ้าอยากจะมีอำนาจเต็มประเทศทั้งนั้นน่ะแต่มีหลายคนมีไม่กี่คนที่สามารถที่จะมานั่งถามแล้วทบทวนแต่ละวันว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยฉันทำตามคุณสมบัติตามนี้ครบจริงหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าฉะนั้น
อาจจะเป็นข้อมูลในส่วนหนึ่งนะคะที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะที่จะเอาไปพัฒนาตัวเอง แม้ว่าวันนี้อาจจะเรียนอยู่ก็เอาไปพัฒนาได้นะ เออเนี่ย
เป็นหัวหน้าห้อง
ค่ะ <chuckles> คุณจะมีเป้าหมายแค่นั้นเป็นหัวหน้าห้อง
ต่อไปเป็นหัวหน้าคณะ
ก็เติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพเอ
อ่า
อ นะคะ ก็ทำงานอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนแหละนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ นี่คือข้อมูลดีๆค่ะที่เราเก็บเกี่ยวมาฝากนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตาม วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ